เรื่องของเราสำหรับ
เรื่องของผม
เออซีรีส์ที่เราเล่นนะเออครับเอาเพลงมาทางนี้
ครับเรื่องที่ผมจะเล่นนะครับและทุกคนในนี้จะเล่นกัน
เรื่องที่ผมจะเล่น เออ
ก็จะเป็นเรื่องชื่อว่า Dark Dice ครับ
ครับ
อะไรครับ
เกมทอยทะลุมิติค่ะ
ใช่แล้วครับใช่ใช่ Dark Dice
มันเป็นยังไงบ้าง
ไป spoil มานิดนึงเรื่องราวยังไง
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมัธยมครับ ซึ่งก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยไปเจอกับลูกเต๋าหรือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกมอาถรรพ์เป็นเกมที่มีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น ซึ่งมันดูดเราเข้าไปในเกม แล้วเราต้องฝ่าด่านแล้วก็เอาชีวิตรอด แล้วก็เรียกว่าอะไรต้องต่อสู้กันต้องชิงกันเป็นที่หนึ่งให้ได้
เอออ่ะแต่ละคนแล้วบทเป็นอะไรยังไงฮะ
เริ่มจากไหน
เรื่อง
ครับผมนะครับรับบทเป็นสมุนครับ
ค่ะก็พิมพ์รับบทเป็นอ้อมค่ะ
ค่ะไมไม่รับบทเป็นพาย
เตโชนะครับรับบทเป็นมาร์คครับ
อังเปาครับรับบทเป็นแก่นครับผม
พร้อมครับ รับบทเป็นดอนครับ
จริงๆพอมาร่วมงานกันแล้วมีแบบรุ่นเดียวกันมันต้องปรับตัวกันไหมหรือไม่ต้องเลยสบาย
โอ้ ก็ต้องปรับตัวบางคนครับ เพราะว่าไม่เคยร่วมงานมาด้วย อย่างอั่งเปาพร้อมนี่เคยร่วมงานกันแล้ว ทีมก็เคยบ้างแต่ว่าไม่กับเตโชนี่ใหม่เลย ใช่ไม่เคยร่วมงานด้วยเลยครับดีใจครับผมว่าสองคนนี้มีความสามารถมากใช่
ๆอ่ะแล้วฝั่งนี้นะอ่ะพอกับพอว่า
เออแล้วฝั่งนี้ไม่มีความ
ทุกคนมีความสามารถมากๆแต่ว่าเซอร์ไพรส์กับสองคนนี้เพราะไม่เคยเจอมาก่อน
แล้วพอมาเจอแล้วเป็นไงบ้างกันได้ทำงาน
ดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานครับ มันจะมีเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปถ่าย trailer ครับ ซึ่งก็เนี่ยได้เห็นความสามารถทุกคนได้เห็นว่าแต่ละคนมี character ยังไงบ้างได้ทำความรู้จักกันครับดี
อ่ะเจมีไนน์มาขนาดนี้แล้วเรานางเอกมิ้นยังไงบ้างลูกพี่
อะไรนะ
ไปเป็นยังไงบ้างเพราะเจมีไนน์บอกว่าเขาดีใจที่ร่วมงานกับเรา
อ๋อ ก็ดีใจเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะว่าเราได้เจอนักแสดงใหม่ๆแบบที่ยังไม่เคยได้ร่วมงานกันใช่ก็ลุ้นๆกันค่ะ
พอมาเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับมันต้องพัฒนาเลเวลมายังไงฮะในการทำงาน
พี่ว่าเรียกว่าความเข้มข้นดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้ที่รู้สึกว่าพิมสนใจตั้งแต่เนื้อแบบชื่อเรื่องแล้ว เพราะมันแบบ Dark
Dark Dice
Dice ใช่มันก็รู้สึกมันตื่นเต้นแล้วก็เป็นแนวแบบ thriller หน่อยๆ
อืม
น้องผู้หญิงมีคนที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน
ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าคนมีประสบการณ์เยอะมากแล้วก็แต่หนูว่าเพิ่งมาใหม่
ไม่ต้องตื่นเต้น
ก็จะตั้งใจทำ
เตโชแล้วครับ
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่ว่า
ต้องชม
เวลาถ่ายในเรื่องจริงๆเข้าไปครึ่งตัวครับจริงๆถ้าเห็นเต็มตัวมันเห็นเต็มตัวไม่ได้ครับจริงๆขาผมสั่น
อ๋อ
ตื่นเต้นขาสั่น
เหรอ
เตโช
โอ้โหจริงๆขาสั่นอยู่
จริงๆขาสั่นครับแต่ดีที่เขาเอาครึ่งตัวเลยนี่
อ๋อเขาตัด โอเค
ตื่นเต้นเพราะว่า อะไรครับได้ร่วมงานกับนักแสดง ดังมาก
ดูฝั่งนี้สามคนยืดแล้วยืดอีกเอาเปาได้อีก
ๆก็เลย นิดหน่อยครับแต่ว่าก็ผ่านได้ก็โอเคครับ
ฝั่งนักแสดงดังสามคนเป็นไงบ้าง
นี่นักแสดงดังคนนี้
เป็นไงบ้างสามคนเรา
ครับผม
ผมก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมีไนน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอพี่ๆหน้าใหม่ทุกคนตั้งแต่เวิร์กช็อปด้วยกันรู้สึกว่าทุกคน ตั้งใจมากๆ แล้วก็ พัฒนาตัวเองมากๆเพื่อบทนี้ ทุกคนตั้งใจพัฒนาความสามารถในการแสดงของตัวเองเพื่อมารับบทนี้เลยครับ รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆเพราะบทแต่ละตัวมันน่าสนใจมากครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับเพื่อนที่เราสนิทใจครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอ
แป๊บนึงแป๊บนึงกันเลยนะ
สนิทใจ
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 สนิทใจกันไง
สนิทใจ ดีดีดี
จริงๆเรา
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็
มาเรื่องนี้เราต้องมาดูแลเขาไหมเพราะว่าด้วยความที่เราก็ดูแลเขามาตลอด
ไม่ครับเราเป็นเพื่อนกันก็ดูแลซึ่งกันและกันครับผม
เรื่องนี้ผมไม่ได้ขาหัก
อาจจะเป็นอะไรเรื่องนี้ต้องเล่นกับ CG เยอะไหมจริงๆเพราะมันเป็น
โอ้ใช่ใช่ใช่จะเป็นเรื่องที่เล่นกับ CG เยอะมาก เยอะที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วด้วยแหละมั้งเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนเลย CG เยอะแล้วก็ต้องใช้จินตนาการเยอะมากๆก็ต้อง up skill การแสดงไปสูงขึ้นตามใช่ครับ
จริงๆมันต้อง improvise ยังไงบ้างเพราะมันต้องถ่ายกับ blue screen
จริง
ก็ improvise หลายอย่างเลยครับ อย่างใน trailer ที่คนเห็นก็จะมีช็อตที่ต้องใช้ CG เยอะเหมือนกันใช่ก็ ต้องเล่นกับจินตนาการตัวเองนะต้องมีสมาธิต้องมีสติแล้วก็ทำมันออกมาให้ได้ดีครับ ซึ่งจะดีไหมก็ต้องเนี่ยต้องถามทุกคนว่าโอเคไหม
อย่างในเรื่องในเกมมันพาเราไปเจออะไรบ้างอะแต่ละฉากแต่ละเหตุการณ์อะไรที่พาไป
อย่างทุกคนเห็น ยังบอกไม่ได้ใช่ยังบอกไม่ได้แต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละ
ประมาณ
มันจะมีบางเกมที่ทุกคนเห็นแล้ว
ใช่
ก็จะเป็นเกมดึงเก้าอี้อะไรเงี้ย มันจะ เรียกว่าอะไรมันมีหลายอย่าง อันนี้จะเป็นแค่เลเวลแรก แต่ว่าเลเวลที่จะอยู่ในเรื่องจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดู
ใช่ครับ
คนเดียวมีความยากมาไหมสำหรับตัวเองในการสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ผมเหรอ
ผมด้วยค่ะคนอื่นแล้ว
ครับผมครับ อะไรนะครับ
มีความยากมากน้อยขนาดไหนสำหรับ
อ๋อยากครับยากเลย เพราะว่าเป็น challenge ใหม่แล้วกันสำหรับ การเป็นนักแสดงของผมเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเล่นแต่ บทที่เป็น rom-com มาแต่ก่อน แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ได้ลองมาในช่องใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้มีความรู้สึกใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้ทำงานกับคนใหม่ ๆ ด้วยครับก็ดีใจครับที่ได้ รับบทในเรื่องนี้ครับ
คุณยังมีบ้างไหมฮะความยากสำหรับตัวเองที่จะต้อง challenge
พี่ว่าก็มีเพราะอย่างที่เขาบอกไปว่าเรื่องนี้มันเล่นกับจินตนาการเยอะซึ่งมันคือสิ่งที่แบบ ประจำวันเราไม่มีใช่ไหมเราไม่ได้เข้าไปในเกมแต่อันนี้มันคือแบบจินตนาการจริงแต่พิมก็อาจจะมีแบบ เทคนิคที่แบบติดมาจากไอ้ Enigma เรื่องเก่าบ้างมันก็แบบคล้ายๆกันนะ
สอนบ้างนะครับอาจารย์พีท
ยากแต่อันนี้มันเข้มข้นขึ้นไงมันก็ยังต้องมีอะไรที่พัฒนามากขึ้นค่ะ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ปีนี้ได้ดูไหม
นั่นก็เป็นคำถามของผมเช่นเดียวกัน
ถ้าพี่จะถามว่าเราได้บทยังก็พูดอะไรอยู่
คือยังบอกไม่ได้แล้วกันว่าตอนไหนเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นอะไรที่ทุกคนต้องรอติดตามกันนะครับว่า
ก็มันคร่าวๆในการเปิดกล้องประมาณเดือนไหนได้
เข้าในการเปิดกล้องเหรอ น่าจะเป็น feel ปลายปีเลยครับ
อ๋อไปก็แสดงว่ามีโอกาสได้ดูปีหน้าเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่รู้ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
ซึ่งจะเร็วขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เร็วๆนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม